สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ ดูตามชาร์ตนะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิด สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นดวงภาพรวมการงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะ ตามด้วยพลังงานเลขโชคลาภนะคะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวมีนค่ะ ชาวมีนท่านได้ไพ่สองดาบนะคะ สองดาบไพ่ ด้านเขาเรียกว่าด้านสว่างหรือไพ่หัวตั้งอยู่นะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้าหัวตั้งเหมือนกันค่ะ เออสามไม้หัวกลับ หรือด้านมืดอ่าสองไม้ด้านมืดเหมือนกัน สองถ้วยก็ด้านมืดเนาะ เก้าไม้ด้านสว่าง หกถ้วยอืม หัวกลับด้านมืด ทำล้านหัวกลับ เอ็มเพสหัวกลับ Page of Cup หัวกลับเหมือนกัน แปดถ้วย หัวตั้งแปดไม้ พลังงานที่ดีค่ะ หัวตั้งไพ่สว่างนะโอเคค่ะเรามาดู ตัวท่านเป็นไพ่การรอคอยนะไพ่สองดาบนะคะ การรอคอยแบบ ต่อให้ผ้าจะปิดตาอยู่เหมือนมองอะไรไม่เห็นแต่เหมือนกับเขาเรียกว่าไพ่ใบนี้ สามารถรับรู้ด้วยประสาทสัมผัส จิตสัมผัสประสาทสัมผัสภายในของท่านรับรู้ว่าสิ่งที่ท่านรอคอยอยู่เนี่ย มันมีความหวังมันเป็นไปได้นะคะ พระจันทร์เต็มดวง นะคะท้องฟ้ายังไม่ไม่เอ่อเขาเรียกไม่มีเมฆแบบบัง อาจารย์มองว่าบรรยากาศ ไม่ได้อึมครึมอ่ะเออนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านรอนะคะ ในหลายๆเรื่องอาจารย์มองว่าย่อมได้ข่าวดี ย่อมมีทางออกที่ดีนะคะ เรามาพูดประเด็นเรื่องงานก่อนอ่าเรื่องแรกเลยบางท่านอาจจะรองานอยู่ก็ได้อาจจะเหมือนรองานมานานละ นะคะ เมื่อไหร่จะได้งานสักทีอะไรอย่างเงี้ยบางบางคนว่างงานอยู่นะ เพราะไพ่ขยายก็เป็นไพ่งานนะคะห้าไม้เท้าคือความมุ่งมั่นความ พยายามหางานก็ได้การปีนป่ายเนี่ยบนต้นไม้สองไม้เท้าก็คือการส่งเรซูเม่ ส่งใบสมัครโน่นโน่นนี่นั่นพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีพยายามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่จะสมหวังนะคะอย่างน้อยอาจารย์เห็นไพ่พลังงานตัวหนึ่งที่มองว่าดีก็คือเก้าไม้เท้าใบนี้นะคะ เป็นลักษณะของของการยืนแบบมาดมั่นจับไม้ไว้สองท่อนในมือนะนะคะไพ่ใบนี้นั่นแหละแปลว่าท่านจะได้งานแหละ นะคะท่านจะได้งานต่อให้งานเนี่ยอาจารย์ก็ต้องบอกแหละไพ่ขยายด้วยสามไม้ Page of Cup เป็นไพ่เขาเรียกว่าด้านด้านมืดก็จริงนะแต่ไม่ถึงขั้นแบบ ไม่มีโอกาส นะอ่าเพียงแค่ว่างานที่จะได้อาจจะไม่ได้ดั่งใจนะแต่ยังไงไพ่ถือถ้วย อ่านะคะไพ่เด็กถือถ้วยแล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้คล้องคออยู่ นะคะ ก็แปลว่าสิ่งนี้ต้องรับไว้ก่อน อืมนะคะไพ่ Empress หัวกลับเหมือนกันนะคะอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่เมื่อมีโอกาสมาแล้วอย่าอย่าเพิ่งว่าเฮ้ย คืออย่าอย่าเรื่องเยอะก็ได้ถ้าความหมายคือมีอะไรเข้ามารับไว้ก่อนอาจารย์พูดอย่างนี้ดีกว่าท่านรับไว้อ่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองนะคะ อ่าสิ่งที่ท่านคิดว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราไม่ชอบแต่เมื่อเราลองเรียนรู้กับมันอย่างงานอ่ะบางบางบางทีเราอาจจะไม่ได้ดังใจนะบางคนเรียนมาอีกอย่างไปทำอีกอย่างก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองเปิดใจกับมันนะอาจารย์มองเปิดใจกับมันอย่าอย่าไปคิดเยอะหรือเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ แปดถ้วยสองถ้วยเนี่ยเป็นไพ่หัวหัวกลับเหมือนกับไม่ได้ดังใจนั่นแหละแต่ไพ่อีกใบที่จะต้องมองใบสรุปเป็นแปดไม้เห็นไหมถ้าสามารถเติบโตก้าวหน้าได้เพียงแค่ท่านเปิดใจ รับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้นะคะ หรือ บางท่านทำงานอยู่อาจจะเจอปัญหาไม่ได้แปลว่าว่างงานเสมอไปนะ อาจจะเจอปัญหาแล้วอุ้ยเบื่อมากเลยอยากเปลี่ยนอยากย้ายไอ้นี่จะต้องบอกว่าอย่าเพิ่งย้ายเลย นะคะทำไปก่อน ท่านยังเอาตัวรอดได้ ในสิ่งที่มันมีปัญหานี่มันอาจจะเป็นบางช่วงแค่นั้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ค่ะ อ่าเพราะไพ่นี้คือการผ่านปัญหาได้แปดไม้เท้าเนาะในตำแหน่งสรุป อ่าและตำแหน่งตัวตนของเราเป็นสองดาบที่เป็นด้านสว่างแล้วก็เก้าไม้อาจารย์ก็เลยมองว่าอนาคตเนี่ย มันมีเกณฑ์พลิกผันไปในทางที่ดีอยู่ให้อดทนไปก่อนนะคะ เรื่องงานอาจารย์พูดอย่างนี้ทีนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ย ช่วงนี้การเงิน อาจจะเหมือนกับ มีปัญหาที่จะต้องแบบ ใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่อนข้างเยอะต้องบอกว่า ต้อง control เรื่องของการใช้จ่ายตัวเองให้ดีนะอย่างเงี้ยมันเหมือน การใช้จ่ายแบบที่ อืมของที่ฟุ่มเฟือยอ่ะไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ อ่าภาพการเท เอ่อ วัตถุอะไรบางอย่างในโถออกมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เทออกมาแล้วมัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะอาจารย์มองมันเป็นสิ่งที่สิ้นเปลืองอืมถ้ามองนะมันเป็นไพ่ด้านมืดด้วยจะไม่เหมือนด้านสว่างเงี้ยอ่าอย่างเงี้ย นะคะก็จะมองไปในทางที่ดี ปีกก็พร้อมที่จะกางพร้อมที่จะไปแต่ไพ่ใบนี้ปีกก็หุบ หลายอย่างมันเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นการเงินก็คือใช้จ่ายในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ก็ได้บางครั้งสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราควรจะเอามาใช้ให้มันคุ้มค่าจริงค่อยซื้อใหม่มากกว่านะคะ ในเรื่องการเงินจะแปลอย่างนี้แต่ถ้าช่องทางการทำมาหากินของท่านเนี่ย ในเมื่อไพ่ขยายยังเป็นเก้าไม้ท่านพร้อมที่จะลุยอยู่แล้วเป็นไพ่หัวตั้งนะคะ เออแล้วสองใบนี้ก็ไม่ถึงขั้นเสียนะไพ่เด็กถือถ้วยถึงแม้จะเป็นหัวกลับ แต่ไพ่มันไม่ได้แปลถึงแย่นะเพราะว่ายังมีถ้วยอยู่ในมือยังมีมาลัยที่คล้องอยู่บนคออยู่หลายอย่างมันยังมองในแง่ไม่ไม่ได้แปลทุกใบอ่ะหัวกลับก็จริงแต่ไม่ได้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไพ่เอ็มเพสใบนี้ก็แปลว่าท่านพร้อมที่จะสู้กับปัญหาที่ถูกโจมตีหรืออะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น ช่องทางการทำมาหากินของของท่าน ท่านพร้อมที่จะลุยอยู่แล้วอาจารย์มองว่าคนเราอ่ะตราบใดที่ยังมีความคิด ที่จะไปข้างหน้าไม่ท้อถอย มันต้องมีทางในการหารายได้เสริมมีโอกาสเรื่องเงินเข้ามา อยู่แล้วนะคะ สู้ๆกับมันต่อไปทุกคนในวิกฤตอาจจะเกิดโอกาสบางอย่างเกิดขึ้นได้อย่างตอนนี้วิกฤตก็คือโควิดนี่แหละค่ะ ถ้าเราพยายามหาช่องทางในเรื่องการทำมาหากินน่ะในเรื่องพรสวรรค์ที่เรามีอยู่ก็ได้ลองลองมานึกอ่ะไพ่สองดาบนึกมอง ศักยภาพของตัวเองทำอะไรได้บ้างอ่ะแล้วลุกมาทำปฏิวัติเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นโอกาสในการทำเงินได้ด้วยเหมือนกันบางครั้งเราเราลืมมองในในในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ก็ได้ นะคะก็ ก็ลองมาไต่ตองดูดีอาจารย์มองว่าชาวมีนอ่ะ มีความสามารถบางครั้งลืมมอง ตัวเองไปนิดหนึ่งว่าตัวเองก็มีดี มีช่องทางในการทำมาหากิน สู้ๆนะคะอาจารย์มองผ่านได้ผ่านได้ค่ะ ดูไพ่สรุปก็ยังออกมาดีอยู่นะ เอ่อโอเคค่ะในเรื่องของ สุขภาพนี้ให้ระวังเรื่องของสายตา นะบางคนอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแว่นใหม่ก็ได้อืมสายตาจะมีปัญหาเนาะ เออแล้วก็นะคะ ในเรื่องของความรักล่ะทีนี้ อืม เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนจะถูกเทเหมือนจะเป็นประเด็นนะคะ ไม่เข้าใจกันก็หันหลังให้กันสองถ้วยใบนี้เป็นไพ่หัวกลับนะ หันหลังให้กัน พร้อมที่จะเดินออกไปแปดถ้วยอ่า เครียด นะคะหกถ้วย คือมีความรู้สึกว่าเลิกกันแต่ แต่ทางใจมันยังไม่ขาดจากกันนะไพ่แบบเนี้ยไม่ว่าจะทั้งคุณและเขาอ่ะเขาอาจจะโกรธอาจจะไม่พอใจอะไรสักอย่างตอนนี้ก็เลย อืมหายไปจากชีวิตคุณหรือ นิ่งๆสักพักอาจจะรอดูปฏิกิริยาของคุณก็ได้ว่าคุณจะ ทักกลับมาไหมอาจารย์มองไพ่วันนี้เหมือนนั่งซึมๆเศร้าๆพบลาภะเนี่ย นะคะหกถ้วยแต่เป็นไพ่หัวกลับนะนะ เขาอาจจะรอคุณอยู่นะอาจารย์มองคุณก็รอต่างคนต่างรอกัน สรุปแล้วเนี่ยอืมนะคะนั่งทั้งคู่เลย เนี่ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องมี action ทักกลับไปนะ อ่าคุณจะทักกลับไปก่อนก็ได้อาจารย์มองทักกลับไปถ้วยยังอยู่ในมืออยู่ความรักยังไม่ได้หลุด อืมยังไม่ได้หลุดตราบใดที่ไพ่ตำแหน่งสรุปยังดีอยู่นะอาจารย์มองแค่มันมีปัญหา แค่มันมีปัญหาเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามแก้ปัญหาที่มีอยู่ อย่าเพิ่งยอมแพ้ นะท่านยังไขว่คว้าโอกาสดีๆนะไพ่สองถ้วยใบนี้ถึงแม้จะเป็นหัวกลับก็ยังไม่เสียอยู่นั่นแหละค่ะ อืม ก็แค่งอนกันอยู่ก็ได้นะโอเค เอ่อ ในเรื่อง คนโสดบ้างลืมพูดเรื่องของคนโสดเนาะคนโสดเนี่ย ในตำแหน่งบุตตะ ขึ้นห้าไม้เท้า อืมดูแล้วไม่น่าจะเสริมในเรื่องของรักใหม่ๆได้ น่าจะเป็นเรื่องของคนโสดจะต้องไปวุ่นวายเรื่องของการงานการเรียนก็ได้นะคะ ด้านอื่นมากกว่านะคะ ที่จะมามุมในเรื่องของความรักใหม่ๆน่าจะไม่ได้แบบนั้นนะอาจารย์มองประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเราก็มองภาพรวมประมาณนี้แล้วเรามาดูพลังงานเลขโชคลาภกันกันแล้วกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนพลังงานเลขโชคลาภสำหรับสำหรับชาวมีนได้ไพ่หมายเลขอะไรเอ่ย โอ้ขอพรกับพระพิฆเนศได้เลยนะ หนึ่ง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 ตองหนึ่งเหรอคะ <laughs> อืมแปดแปดอืมท่านได้เลขเบิ้ลเลขตองโอเค ตองหนึ่งแล้วก็แปดแปดแปดนะคะประมาณนี้พลังงานเลขโชคลาภขอให้ร่ำรวยปังๆกันนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ